สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำน้ำปลาหวานกันนะคะที่ต้องเตรียมก็จะมีตาลปีป๊บน้ำปลากุ้งแห้งกุ้งแห้งก็จะมีแบบฝอยกับแบบเป็นตัวนะคะแงพริกสดพริกแห้งแล้วก็น้ำเปล่าค่ะจะเป็นสูตรไม่ใส่กะปินะคะเริ่มแรกเราก็จะตั้งกระทะค่ะใส่น้ำปลาลงไป3ช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าบ2ช้อนค่ะพอน้ำปลาเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งกิโลค่ะระหว่างนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ คนน้ำตาลไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ื่อน้ำตาลละลายเข้ากันแล้วเราก็จะคนต่อไปอีกสักแป,ป๊บหนึ่งนะคะเพื่อให้น้ำตาลเปลี่ยนสีให้สีใสขึ้นค่ะเมื่อสีเริ่มใสแล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะไม่ต้องเคี่ยวนานจนเกินไปค่ะไม่งั้นพอเย็นแล้วมันจะเหนียวมากค่ะ เห็นไหมคะสีเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะทีนี้เราก็จะปิดแก๊สค่ะเพื่อเติมส่วนผสมที่เหลือลงไปปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่หอมแดงกุ้งแห้งฝอยกุ้งแห้งตัว พริกสดผิดแห้งค่ะ ล้วก็คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเป็นไงคะน่าทานไหมคะน้ำปลาหวานของเรา <c oughs> ความเผ็ดน,นี่เราเพิ่มได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่ถ้วยทานคู่กับมะม่วงได้เลยค่ะน่าทานใช่ไหมคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร e ด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ